สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกครั้ง หลังจากที่เดือนกรกฎาคมเนี่ยได้มีกาชา ตัวใหม่ Ranger Graffiti เข้ามาผมก็ได้ทำการสุ่มกาชาแล้วก็ปรากฏว่าเราได้ Ranger มาหนึ่งตัวของเดือนนี้ก็คือ Moon มือปืนพ่นสี เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูรายละเอียดต่างๆกัน เบื้องต้นนะ เหตุผลที่รีบมา ทำกันตอนนี้ก็เพราะว่า stage event วิ่งวัดระยะเนี่ยถ้าเรานำ Ranger ที่อยู่ในเดือนนั้นเข้าไปใช้เนี่ย ก็จะได้ คะแนนเพิ่มขึ้นด้วยก็ทำให้ผมจะต้องรีบนำ Ranger นี้ไปใช้วันนี้ก็เลยจะมาทำการ เล่นแล้วก็อัปเกรดต่างๆให้ดูกันนะสำหรับ Moon มือปืนพ่นสีที่เราสุ่มกันได้มาเนี่ยก็จะเป็น Ranger ในระดับแปดดาว เป็นธาตุน้ำสายไหวพริบ ใช้แร่เบื้องต้นเนี่ย หนึ่งพันสิบ โดยประมาณ แล้วก็จะมีค่าพลังต่างๆ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เน้นอะไรกันมากมายเราไปดูกันที่เนื้อเรื่องดีกว่าสำหรับ Moon มือปืนพ่นสีนะก็จะเป็น Moon ศิลปินแบดบอยที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามโดดเด่นได้ด้วยปืนพ่นสี เออก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะ ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของทักษะแล้วก็ความสามารถกันเพิ่มเติมเลยก็คือความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็ปกติแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ปกติเหมือนกันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ทักษะก็จะมีเตรียมตัวพร้อมเชียร์พรรคพวกรอบข้างด้วยการตั้งท่าเตรียมตัวก่อนยิงปืนพ่นสี ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกฟื้นพลังฟื้นฟูในชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตต่อหนึ่งวินาทีเป็นจำนวนเจ็ดวินาที เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินาที อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับท่าเตรียมตัวพร้อมแล้วก็ยังมีความสามารถเทพพิทักษ์ Ranger นี้จะไม่ตกอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมต่อสู้แม้ผลลัพธ์ยมทูตแสดงใน stage จุติก็ตาม เบื้องต้นก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปทดลองเล่น Moon มือปืนพ่นสีในระดับแปดดาวเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบกันในด่านกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน stage หลักด่านที่หนึ่งร้อยแล้วจะดูซิว่า Moon มือปืนพ่นสีเนี่ยจะมีท่าทางต่างๆเป็นยังไงกันบ้างถ้าโจมตีเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นท่ายิงปืน พ่นสีไปใส่ศัตรูแต่ถ้า skill เนี่ย จะเป็นการเตรียมตัวพร้อมจะเป็นการยิงปืนพ่นสีขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ มีสัญลักษณ์พยาบาล ซึ่งจะ ฟื้นฟูพลังชีวิตให้แหละแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะรวมไปถึงยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบเดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันต่ออีกสักทีดีกว่านะครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ stage หลักด่านที่สองร้อยแล้วจะดูอีกสักทีว่า Moon มือปืนพ่นสีเนี่ยท่าทางมันเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยใช้ skill ทักษะแล้วก็คือเตรียมตัวพร้อม ยิงปืนพ่นสีขึ้นไปบนท้องฟ้า เพิ่มพลังให้กับพรรคพวกอ่ะ ติด critical ด้วยนะ ท่าโจมตีต่างๆก็ ผมมองว่าตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างจะน่ารักเลยนะสำหรับตัว Ranger Moon เนี่ย ปกติไม่ค่อยจะเห็น Moon น่ารักแบบนี้ มีการใส่หมวกรูปตัว เอ็ม แล้วก็แบกถังพ่นสีมาด้วย เออถือว่าค่อนข้างจะสวยแล้วแหละตัวนี้ แล้วก็ชนะไปได้ เดี๋ยวเราไปทำการ อัปเกรดให้เป็นระดับ Ultra กันต่อเลยดีกว่านะครับ สำหรับการอัปเกรดเป็นระดับ Ultra เนี่ยก็สามารถกดไปได้ที่ปุ่มอัปเกรดขั้นสูงได้เลยนะก็คงจะ ทำเป็นเพียงในระดับ Ultra ธรรมดาเท่านั้น คงจะไม่ได้ทำเป็นในระดับ Ultra Master level สองร้อยสี่สิบ กันแหละ เพราะว่าคอนเซปต์ของช่องเราก็คือ เน้นในส่วนของเดือน collabo เป็นพิเศษนะตอนเนี้ยก็ขอเก็บกบดำ Ultra แปดดาวเนี่ยไว้ใช้ในตอนนั้นน่าจะดีกว่า สำหรับการอัปเกรดเนี่ยก็จะมีวัสดุต่างๆ ก็คือเศษเสี้ยวไพลิน รูนแห่งความเป็นเอกภาพ ผลึกไพลิน รูนแห่งการสืบทอดรวมไปถึงอันสุดท้ายก็คือไพลินทานน้ำแข็ง แล้วก็ใช้เหรียญอีก หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยเหรียญกดอัปเกรดได้เลย อุปกรณ์ก็ยังคงอยู่ครับผมใส่เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นมาตรฐานแหละ เดี๋ยวเราก็จะได้ Moon หลากสีสัน มาแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการใส่ Ranger ต่างๆเข้าไปเพื่อทำให้ Moon หลากสีสันเนี่ยเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะก็คงจะทำเพียงเท่านี้แหละ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ต่างๆครับเป็นอุปกรณ์พื้นฐานทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดทางช้างเผือกโล่แห่งการปกป้องรวมไปถึงกระเป๋าปีกแห่งความมืด สำหรับแปดดาว Ultra เนี่ยก็จะได้ทักษะมาเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือ ระเบิดสี ปล่อยก้อนสีขนาดยักษ์หล่นใส่ศัตรูสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุกวินาที สิบ วินาที ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที เปลี่ยนศัตรูธาตุไฟเป็นไร้ธาตุ สิบ วินาที อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ทุกคน น่าสนใจแต่ผมเคยใช้มาแล้วจาก Goblin Slayer เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า เพราะว่ามัน ผมว่ามองว่ามันไม่ค่อยใช้ประโยชน์ได้มากเท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครประยุกต์ใช้ได้มันก็น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นตัว Moon หลากสีสันกันต่อ ในด่านกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ใน stage หลักด่านที่ สามร้อย กันแล้ว ดูซิว่า Moon หลากสีสันเนี่ยจะสามารถผ่านด่านนี้กันได้ ดีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ท่าทางต่างๆเพิ่มเติมเข้ามา โดยเฉพาะระเบิดสีเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห เหมือนจะยิงจรวดขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองดูกันอีกสักทีนะ นอกจากท่าปกติก็คือเตรียมตัวพร้อมแล้วเนี่ย อ๋อ ยิงระเบิดสีขึ้นไปข้างบนแหละ ไม่ใช่จรวด แต่ว่ามันก็ คล้ายๆเหมือนจะเป็นจรวดนะ เพราะว่ายิงขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ตกลงมาข้างล่างแหละ แล้วก็ทำลายศัตรูได้ เอ้ย รุนแรงเหมือนกันนะ เป็นระเบิดสีเขียวอะ ก็จะใช้ปืนพ่นสีเขียวทั้งหมดเลยอะสำหรับตัว Moon หลากสี แต่จริงๆมันชื่อว่าหลากสีมันน่าจะ มีสีสันมากกว่านี้นะ เออไม่มีสีเขียวอย่างเดียว ตอนนี้เราก็จะทดลองเล่นตัว Moon หลากสีสัน ใน stage หลักด่านที่ สี่ร้อย เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับตัว Ranger ในระดับ Ultra ก็จะดูซิว่าถ้าระเบิดสีที่เราเห็นกันเนี่ย มันสวยงามมากน้อยแค่ไหนก็คือค่อนข้างจะสวยแหละ เน้นการโจมตีเป็นพิเศษนะก็คือสร้างความเสียหาย แล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุ ไฟ เป็นไร้ธาตุเนี่ยไม่รู้จะทำงานได้ดีหรือเปล่ารวมไปถึง ลดอัตราการต้านทักษะด้วย ดูแล้วด่าน สี่ร้อย น่าจะไม่ผ่านนะ ก็ไม่ผ่านนะ เดี๋ยวเราไปทำการอัปเกรดเป็นในระดับ hyper กันต่อเลยดีกว่า ครั้งสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันหลังจากที่เราทดลองเล่นกันไปเนี่ย ตัว Moon หลากสีสันจะใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหน เพราะเท่าที่ผมเล่นไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เลย แล้วก็เล่น stage หลักด่าน สี่ร้อย ก็ไม่ผ่าน แต่ว่าเราจะนำไปใช้ใน stage วิ่งวัดระยะ กันด้วยเนี่ย ก็ต้องทำการสลับให้เป็นในระดับ hyper กันเลยดีกว่าวันนี้แหละ ก็กดที่ปุ่มสลับได้เลย แล้วก็ จะมีความสามารถเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่าง เฮ้ย ดีไซน์ค่อนข้างจะสวยเลยนะ ต้องใช้ Ranger stage จุติ ห้า ตัวก็คือขุนนางเจคอบ ไซเรนอลิส ยักษ์ซีซี่ เชริน่าผีเสื้อยักษ์ แล้วก็ซ้อนแทงกู ใช้เหรียญอีก สองล้านสองแสนห้าหมื่นเหรียญ กดสลับได้เลย อุปกรณ์ก็ยังคงอยู่เช่นเคย จาก Moon หลากสีสัน ในระดับ Ultra ก็จะเป็น Moon นักยิงสีในระดับ hyper แล้วก็ไม่ต้องทำการเพิ่มเลเวลอะไรเพิ่มเติมมาอีกแล้วนะ เพราะว่า จะเป็นเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ อยู่แล้ว ทักษะก็ ชื่อจะเปลี่ยนเหมือนกันนะ จะเป็น ท่ายิงสี ปล่อยก้อนสีขนาดยักษ์ ใส่ศัตรูสร้างความเสียหายลด การต้านทักษะ เปลี่ยนศัตรูธาตุไฟเป็นไร้ธาตุก็เหมือนเคยอะแหละ แต่ชื่อท่าเปลี่ยนนะเออ อืม แปลกเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมมาด้วย แล้วก็จะได้ความสามารถเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือขัดขวางการชาร์จ ขีปนาวุธ ก็จะใช้ใน stage พี วี พี อะแหละ เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกัน ต่อกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ใน stage หลักด่านที่ สามร้อยแปดสิบ กันแล้ว เพื่อจะดูซิว่า Moon นักยิงสีในระดับ hyper เป็นยังไงกันบ้างสำหรับท่าทิ้งสีเท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็เหมือนกับท่าระเบิดสีในระดับ Ultra นั่นแหละ แต่ก็โจมตีใช้ได้อยู่เหมือนกัน ด่านนี้จะเป็นด่านสั้นๆนะ แล้วก็จะเป็นการ ทดลองเล่นครั้งสุดท้ายของเราแล้วแหละ พอจะให้เห็นท่าทางอะไรต่างๆ ก็สามารถผ่านได้ไม่ยากแล้วด่านนี้ดูแล้ว เดี๋ยวลองเพิ่มความเร็วเลยดีกว่า โหมาติดตรงที่หน้าป้อมเนี่ยแหละ ปั๊มมิสไซช่วยแล้ว แล้วก็สามารถผ่านได้ เดี๋ยวเราไปสรุปสุดท้ายสำหรับ Moon นักยิงสีกันดีกว่านะครับ ก็จบกันลงไปแล้วสำหรับการทดลองเล่นทดลองอัปเกรดตัว Moon นักยิงสีในระดับ hyper หลังจากได้ทดลองเล่นกันไป ผมมองว่าตัวเนี้ย ค่าพลังการโจมตีอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้โดดเด่นดีอะไรมากมายนะ แต่ว่าจุดเด่นเลยก็คือตัวนี้ออกแบบมา ค่อนข้างจะสวยเลยแหละ ผมมองว่าสวยมากสำหรับ ตัว Moon นะสำหรับใครอยากจะเก็บสะสมไว้เนี่ย ก็สามารถไปสุ่มกาชาเดือนนี้กันได้ แต่ว่า คิดว่าตัวเนี้ยมันน่าจะโผล่มาในกาชา ในอนาคตต่อไปก็ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็เก็บรูบี้ไว้ใช้ในเดือนถัดๆไปก็น่าจะดีกว่าเหมือนกัน แต่ว่าในกาชาเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ยังมีตัวอื่นๆอีก สองตัวนะก็สามารถไปลองสุ่มกาชากันดูกันได้ สุดท้ายนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเกม Line Rangers แล้วก็สำหรับเดือนต่อไปน่าจะเป็นเดือน collabo ก็สามารถรอติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ